เคยบ่จ้ะไผที่กำลังคิดอยู่ตอนนี้ว่า อยากจะออกจากงาน สิไปเฮ็ดอิหยังดี เบื่อ งานประจำ แต่บ่รู้จักว่าสิเป็นเริ่มต้นอาชีพอิหยังดี คลิปนี้มาดามมีเรื่องเล่าวดีๆ สาระน่ารู้มาแชร์มาแบ่งปัน ลองมาฟังเบิ่งก่อนเนาะจ้ะเพื่อบางที่อาจสิเป็น แนวคิดเฮ็ดแหน่ คิดออกก็ได้ว่า อาจสิเกิดไอเดียใหม่ๆนะจ้ะอาชีพนี้ที่มาดามอยากมาเล่ามาแชร์ ก็คืออาชีพการขายน้ำปั่นไปฟังกันเลยจ้ะ สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Esan Pasaab Channel Hello everyone, welcome to Madam Esan Pasaab Channel เอาสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะพี่น้องมาดามกสิมาแชร์ประสบการณ์เรื่องไอ้ การ เปิดร้านขายน้ำปั่นก็คือสำหรับผู้ใดที่แบบว่ากำลังมองหาอาชีพอิสระอยู่เนาะจ้ะพี่น้องอยากเป็นเจ้านายของตัวเอง บางเทื่อก็อาจจะรู้สึกเบื่อกับการเป็นลูกจ้างเขา เบื่อเพื่อนร่วมงาน เบื่องาน เบื่ออีหยังหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างที่กำลังประสบ พบเจออยู่ อาชีพขายน้ำเนี่ยถือว่าเป็นอาชีพที่ อยู่ได้ตลอดเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับมาดามในที่มาดามได้เคยลองเฮ็ดหลายๆอาชีพมาบ่ว่าสิเป็นขายขนมครก ขายแตงโม ขายลูกชิ้น ขายหมูปิ้ง แล้วก็มาดามก็มาจบอยู่ที่อาชีพขายน้ำปั่น ขายน้ำชาไข่มุก เพราะว่าหยังมาดามถึงเลือกอาชีพนี้หนึ่งเพราะว่ามันเป็นอาชีพอิสระเฮาสามารถที่ สิมีเวลาเป็นของเฮาเอง คือว่าปกตินี่ตอนเช้านี่มาดามเนี่ย มาเปิดร้านตอนจักโมง ก็แล้วแต่ บางเทื่อก็แล้วแต่อารมณ์บางเทื่อก็แล้วแต่ว่าสภาพอากาศเนาะจ้ะ แต่ส่วนมากก็สิเป็นว่า แล้วแต่ว่าเฮาอยากเปิดตอนใดก็ได้เนาะเพราะว่าตอนเช้านี่มาดามก็สิตื่นมาตี 4ตื่นมาตี 4เสร็จแล้วก็สิมาออกกำลังกาย พอมาออกกำลังกายเสร็จก็สิ เฮ็ดธุระต่างๆเฮ็ดธุระต่างๆเสร็จแล้วเฮ็ดธุระส่วนตัวของเฮาเสร็จแล้วก็ประมาณ9 โมง10 โมงก็ค่อยมาเปิดร้าน ถือว่าเป็น ช่วงเวลาที่เฮาบ่ต้องรีบเร่ง เพราะว่าทุกๆเช้านี่มาดามสิเห็น ผู้ลางคนคือคนในบ้านนี่เขาสิต้องฟ้าวรีบเร่งออกไปทำงาน เพราะว่าเป็นลูกจ้างเขา แต่ว่าสำหรับของมาดามคือว่าบ่รีบเร่งก็ดีแน่คือว่ามาดามบ่มีภาระหยังจ้ะก็เลยบ่ต้องรีบเร่งหยังเพราะว่า เฮามีเวลาที่เป็นของเฮาเอง แล้วก็เป็นอาชีพที่ สามารถทำไปได้ตลอดแล้วเป็นอาชีพติดตัวของเฮาไปได้ตลอดเนาะจ้ะ ส่วน การลงทุนหรือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนี่ก็ บ่ถือว่า บ่ได้ใช้ทุนหลายนะจ๊ะพี่น้อง เริ่มต้นแรกๆก็น่าสิประมาณบ่เกิน 2,000 จ้ะบ่ว่าสิเป็นพวกกระติกน้ำร้อนหรือว่าเครื่องปั่นแล้วก็กระปุกต่างๆนะจ๊ะกระปุกต่างๆที่เฮาใส่ใน พวกชาผงเนาะรสต่างๆเฮาก็สามารถซื้อได้ตามร้านทุกอย่าง20 บาท เพราะว่าซุมื้อนี้มันสะดวกสบาย ราคาก็ถูกราคาย่อมเยา แล้วก็ พวกอุปกรณ์ต่างๆนะมันสิมีร้านที่เขาขายชาไข่มุกเขามีทุกอย่างแต่เราสามารถเข้าไปร้านเดียวนั่นก็คือว่าครบวงจรเลย บ่ต้องไปยุ่งยากไปแล้วก็เฮาบ่ต้องบางเทื่อเฮาก็บ่ต้องจำเป็นที่จะต้องไปเรียนให้มันเสียเงินอย่างคือมาดามเองก็คือว่ามาดามบ่ได้ไปเรียนเลยจ้ะมาดามเรียนรู้เองเรียนจาก YouTube เรียนจากหมู่ที่เขาเอาสูตรมาแชร์แล้วมาดามก็มาลอง ชงเบิ่งแล้วก็พลิกแพลงปรับปรุงนิดหน่อย ให้มันเหมาะกับ สภาพบ้านเฮาเหมาะกับกลุ่มลูกค้าของบ้านเฮาเพราะว่ากลุ่มลูกค้าของแต่ละบ้านมันบ่คือกันเนาะบางบ้านเขาก็ เศรษฐกิจเขาดีเขาก็อาจจะขายดีมื้อนึงก็อาจจะขายได้มื้อละหลายๆแก้วแต่ว่าสำหรับของมาดามเองนี่ บ้านมาดามบ่ค่อยมี ลูกค้าหลายเพราะว่าลูกค้าส่วนมากเขาก็สิ คล้ายๆว่ารายได้เขาก็บ่ค่อยมีนะจ๊ะอย่างทางอื่นทางบ้านอื่นนี่เขาก็สิแบบว่ามี ไร่มันไร่อ้อยสวนยางอิหยังแบบเนี้ย คือว่าเศรษฐกิจเขาดีแล้วเขาก็มี ทุนในทุนทรัพย์ในการซื้อกินแต่ว่าสำหรับของบ้านมาดามนี่ก็คือว่า พอรายได้เขาน้อยเขาก็ ถ้าเฮาขายแพงก็ขายยากมาดามก็เลยคิดตรงจุดนี้ว่า เอาแค่พออยู่รอด เพราะว่าเห็นใจเขาใจเรานะจ๊ะ เพราะว่าคิดคือตอนเวลาเฮาไปซื้อคือกันเขาขายแพงแล้วมันกินบ่แซ่บก็เขาเสียดายเงินเฮาเอาแบบว่าขายแล้วสบายใจ ก็คือว่าให้ลูกค้าได้กินแซ่บกินอิ่มแล้วก็ราคาย่อมเยาสมมาพาควรเฮาบ่ต้อง ไปเอากำไรหลายเฮากินน้อยๆแต่เฮาก็กินนานๆขายไปนำอาศัยว่า แบ่งปันกันกินไปนำนะจ๊ะ แล้วก็ เรื่องการขายของเนี่ยเฮาต้องเข้าใจจุดนี้นำเพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่มาดามเริ่มมาขายของนี่ก็ บ่ได้มองถึงจุดนี้คือกันเพราะว่าคิดแต่ว่าสิขายแล้วก็สิเอาแต่กำไรสิเอาแต่กำไรให้ได้แต่กำไรนะจ๊ะ เฮาอย่ามองตรงจุดนี้เกินไปนะจ๊ะเพราะว่าถ้ายิ่งเฮาไปคาดหวังและเฮาหวังเอาแต่กำไรบางเทื่อสิ่งที่เฮาคาดหวังมันบ่เป็นดังที่เฮาคิดไปซะทุกอย่างเพราะฉะนั้นแล้วพอเวลาที่มันบ่เป็นดังที่เฮาคิดแล้วเฮาก็สิผิดหวังนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องเผื่อใจไว้นำก็คือตอนแรกๆคือกันที่มาดามมาขายของเนี่ย บ่มีความรู้บ่มีประสบการณ์ทางด้านนี้ก็ มีความคาดหวังหลายว่า ธุรกิจต้องเป็นไปโดยดีแต่สุดท้ายมามาดามก็ได้เรียนรู้ ในทุกๆอาชีพที่มาดามได้เคยขายมาบ่ว่าสิเป็นขายแตงโมขายหมูปิ้งขายขนมครก ขาย ลูกชิ้นปิ้ง และสุดท้ายมาดามก็มาจบอยู่ที่อาชีพขายน้ำปั่นหรือขายชาไข่มุก สุดท้ายมาลงเอยที่อาชีพนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ลงตัวและก็เหมาะสมกับมาดามเลยเพราะว่าถ้ามันบ่เหมาะสมก็คือเฮาบ่สามารถที่สิไปต่อได้ ถ้าอันใดที่มันแม่นอาชีพของเฮาเฮาก็สามารถทำมันต่อไปได้เรื่อยๆทำแล้วเฮาสบายใจ มันรู้สึกแบบเป็นตัวของตัวเองอะจ้ะเฮาต้องค้นหาตัวเองให้เจอ ค้นหาอาชีพนั้นให้มันเหมาะกับตัวของเฮาแล้วเฮาสิสามารถเฮ็ดแล้วก็อยู่กับมันได้อย่างมีความสุข แล้วเวลาขายของเนี่ย ด้วยสภาพเศรษฐกิจหรือว่า อันประชากรหรือความเป็นอยู่การจับจ่ายใช้สอยของแต่ละหมู่บ้านของคนในแต่ละหมู่บ้านมันบ่คือกันเนาะจ้ะ เฮาก็บางเทื่อเฮาก็อย่าไปคาดหวังอีหยังหลาย คือตอนแรกๆคือกันมาดามคาดหวังไว้ ว่าอยากขายเนาะจ้ะขายแล้วให้มันได้กำไร เท่านั้นเท่านี้มันเฮาคาดหวังหลายมันเฮ็ดให้เฮาเกิดความทุกข์เนาะจ้ะ แต่ก็เป็นช่วงแรกๆแต่ว่าพอเวลาผ่านไปมาดามก็เริ่มได้เรียนรู้ว่าคนเฮาบ่ควรที่จะไปคาดหวังอิหยังเพราะว่าบ่มีอิหยังแน่นอนในชีวิตของเฮา เฮาต้องใช้ชีวิตในแต่ละมื้อ ให้มีความสุขแล้วก็ ยอมรับ และก็ยินดีกับสิ่งที่เฮาประสบพบเจออยู่นะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าทุกๆอาชีพทุกๆสิ่งที่เฮาประสบพบเจอนี่มันสามารถเป็นธรรมะแล้วก็สอนใจของเฮาให้เฮา สามารถเรียนรู้และก็อยู่กับมันให้ได้ เฮาธรรมะนี่บ่ได้จำเป็นแค่ว่าเฮาจะต้องไปปฏิบัติธรรมหรือจะต้องไปวัด การใช้ชีวิต ของเฮาในแต่ละมื้อการที่เฮาประสบปัญหาชีวิต เฮาก็สามารถเรียนรู้จากตรงนั้นได้ แล้วนำมาใส่ในชีวิตปัจจุบันและก็ปรับปรุงในชีวิตของเฮาอนาคตได้นะจ๊ะ สำหรับใครที่แบบว่าสนใจอาชีพนี้ก็ มีข้อสงสัยหยังหรือว่าอยาก ทักทายเขามาพูดคุยก็ พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะใต้คลิปนั่นแหละ แล้วก็มีผู้ลางคนเพิ่นก็ถามมาว่าอันมาดามยังเปิดร้านขาย น้ำอยู่บ่มาดามก็ยังขายอยู่คือเก่าแหละจ้ะพี่น้องเพียงแต่ว่ามาดามนะบ่ค่อยได้โพสต์ลง ก็ยังขายก็ราคาย่อมเยาแหละจ้ะพี่น้องขายแก้วละ10 บาท20 บาทขายให้เด็กน้อย ขายให้คนไทยบ้านเฮาแต่ว่าสำหรับใครที่แบบว่ามีทำเลดีทำเลเหมาะ เขตชุมชนนี่ก็ สามารถขายได้ แก้วละ20 25 30 40ก็ว่ากันไปเนาะจ๊ะ แต่อันนี้เฮาไอของมาดามก็คือว่าปรับราคาให้มันเหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่ของมาดามแต่ก็ส่วนพวกเครื่องปั่นที่มี FC เพิ่นถามมาว่ามาดามใส่เครื่องปั่นของหยังมาดามใส่เครื่องปั่นของ ซุปเปอร์จีนิกเนาะจ้ะมาดามสั่งมาจากไอ โอช้อปปิ้งในทีวี ก็ถือว่า เครื่องนี้ถือว่าคุ้มแล้วก็ใส่งานดีบ่ได้ค่าโฆษณาหยังให้เพิ่นเลยจ้ะแต่ว่ามาดาม มาแชร์มาแบ่งปันว่าใส่ดีจังใดนะจ๊ะเพราะว่ามาดามซื้อมาแต่สมัยที่มาดามนะเฮ็ดงานโรงงานแล้วก็ซื้อมาไว้พอดีว่ามันก็เลยได้มาใส่ในการขายน้ำปั่น ใส่ดีจ้ะคุณภาพก็ดีแล้วมันมี สามารถปั่นได้หลายอย่างบ่ว่าสิเป็นปั่นหมูบด ปั่นโอ้ยสมูทตี้อิหยังสารพัดปั่นเนาะจ้ะเครื่องนี้ใส่ดีดีราคา อยู่ประมาณถ้ามาดามจำบ่ผิดได้นะสิอยู่ประมาณ1,500นี่ละมั้งถ้ามาดามจำบ่ผิดได้เพราะว่ามาดามก็ซื้อมาแต่ดุนแล้วเนาะจ้ะ หรือผู้ใด อาจสิ อยากลองเครื่องปั่นแบบรุ่นอื่นก็ได้ แต่ว่าอันนี้ของมาดามมันใส่เหมาะสมก็คือว่ามาดามปั่นแก้วละ10 บาทนี่ก็คือว่า ก็อยู่ในขนาดที่โอเคเนาะเพราะว่าถ้าเฮาปั่น เอาเครื่องรุ่นใหญ่ๆมาประมาณ1,200 วัตต์หรือ1,500 วัตต์มาปั่น มันบ่เหมาะอะจ้ะเพราะว่ามาดามก็ซื้อมาแล้วคือกันได้ก็สั่งมาแล้วพวกที่1,500 วัตต์นะลองเอามาใส่ปั่นแล้วมันบ่เหมาะ กับขนาดของแก้วที่เฮาปั่นก็คือมาดามก็เลยเอาเครื่องนี้มาปั่นก่อนนอกจากว่า เครื่องนี้สิมีปัญหามาดามก็ค่อยเอาเครื่อง1,500 วัตต์เครื่องใหญ่นั่นมาแทน สำหรับไผที่แบบว่าอยากเริ่มต้นอาชีพอิสระบ่รู้ว่าสิเฮ็ดอาชีพอิหยังนะจ๊ะพี่น้องมาดามขอ เสนออาชีพการขายน้ำปั่น หรือว่าสิเป็นขายน้ำอิหยังก็ได้น้ำชาไข่มุกน้ำชงกาแฟอิหยังต่างๆจะเป็นอาชีพที่ถือว่า ตอบโจทย์ชีวิตได้ดีจ้ะ เพราะว่าคนเฮาก็ ต้องจำเป็นก็ต้องกินน้ำเนาะที่มาดามสังเกตเลยเขาจะกินตลอดเขาสิอาจจะมีบางเทื่อที่แบบว่าบางมื้อที่แบบเขาบ่อยากเขาก็บ่กินก็แม่นอยู่แต่ว่าเขาก็บ่หยุดกินนะจ๊ะถ้าเฮาเฮ็ดแซ่บ แล้วก็มันสิมีสูตรที่มาดามเอ็ดนั่นลงไปในคลิปสำหรับไผที่แบบว่ายังบ่รู้สิไปเริ่มต้นจังไดสิชงจังใดใส่หยังจังใดเนี่ยเขาไปเบิ่งในคลิปของมาดามได้มาดามสิมีสูตรชงแก้วละ10 บาท20 บาทรับรองว่าบ่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าเป็นสูตรที่มาดามใส่อยู่ในร้านแล้วก็ ขายให้ลูกค้ามาดามทุกๆครั้งที่มาดามขายไปให้ลูกค้ามาดามก็ ต้องถามลูกค้านำว่าแซ่บบ่หรือเป็นจังไดให้ลูกค้าติชมมาเพราะว่าลูกค้าแต่ละคนก็มักหวานหน่อยหวานกลางหวานหลายเฮาก็ต้องถามเขานำนะจ๊ะ แล้วก็การขายของนี่ก็เฮาก็ต้อง มันเว้ากับลูกค้ามันยิ้มแย้มนะจ๊ะ ต้องเว้าแบบว่าหวานๆอ่อนๆกับลูกค้า เว้าด้วยความจริงใจนะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวลูกค้าเขาก็สิฮู้เองถ้าเฮาเฮ็ดแซ่บเฮามีความจริงใจกับลูกค้าเขาก็สิมาซื้อกับเฮาดูๆแหละ แต่ว่าเฮาอย่าไปคาดหวัง อย่าไปคาดหวังหลายว่าให้มันขายได้กำไรเพราะว่าซุมื้อนี้ร้านขายน้ำปั่นร้านพวก ขาย ชาไข่มุกพวกนี้มันมีหลายร้านบางที่การที่เขาบ่ได้มาซื้อร้านเฮาเฮาก็บ่จำเป็นต้องสิไปซีเรียสหรือว่าเครียดอิหยังเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของลูกค้านะจ๊ะพี่น้องที่เขาสิสามารถซื้ออยู่ไสก็ได้ ขอให้แต่ว่าเฮาร้านของเฮาเนี่ย เฮ็ดให้แซ่บไว้โลด ให้ถูกใจลูกค้าเดี๋ยว เขาก็กลับมาซื้ออีกคือเก่าแหละจ้ะ เฮาบ่ต้องไปซีเรียสตรงนั้นดอก ใครที่ได้ทำเลดีๆฮะ ขายไปเลยจ้ะน้ำปั่น พวกน้ำพวกนี้ขายอยู่กับหน้าบ้านขายอยู่ แถวๆที่เฮาอยู่ในแถวบริเวณห้องเช่า ขายมันบ่ยุ่งยากดอกจ้ะพี่น้อง แล้วก็ของที่เฮาซื้อมานี่ก็คือว่าบ่คือเฮาขายอาหารสดขายอาหารสดนี่เฮาต้องฟ้าวขายให้มันหมดเพราะว่าถ้าเฮาขายบ่หมดมันก็สิเน่าสิเสียเนาะแต่ว่านี่พวกผงต่างๆนี่เฮาสามารถเก็บมันก็อยู่ในกระปุกได้มันก็บ่มีเสียบ่มีบูดมีเน่าจ้ะ เฮาส่งเวลามีคนมาสั่งเฮาก็ส่งถ้าบ่มีคนมาสั่งมันก็อยู่ในกระปุกคือเก่าบ่มีบูดบ่มีเสียหายอิหยัง แล้วก็พวกแก้วชงช้อนชงพวกเนี่ย มาดามอยากแนะนำว่าให้เอาแก้วที่อยู่ในบ้านเฮาแหละมาลองมาชงเบิ่งก่อนอย่าเผาไปสั่งใน ตามอินเทอร์เน็ตหรือตามสื่อต่างๆให้เอาอุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านเฮาแล้วมาใส่ซะก่อนอย่าพึ่งเฮาเริ่มต้นแรกๆเฮาอย่าพึ่งเล่นใหญ่จัดใหญ่จ้ะพี่น้องเฮาต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วค่อยๆขยับขยาย ถ้าเฮาเล่นใหญ่จัดใหญ่เลยมัน เวลามันผ่านมา มันสิบ่คุ้มแล้วเฮาแต่ว่าเฮาก็อาจจะได้เรียนรู้จากตรงนั้นนำเนาะจ้ะพี่น้องจากตรงที่เฮาพลาดนั่นแหละเพราะว่าประสบการณ์ทุกอย่างที่เฮาได้เรียนรู้มาเนี่ยมันสิเป็นครูสอนเฮาเองจ้ะ ถ้าเฮาสิเรียนรู้เด้แต่ถ้าเฮา ขายไปซื่อๆเฮาใช้ชีวิตไปซื่อๆแต่ละมื้อ ก็บ่สามารถที่จะเรียนรู้หยังเพราะว่าทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับชีวิตเฮาในทุกๆเรื่องเฮาสามารถเรียนรู้ได้เรียนรู้ตลอดมันเป็นครูสอนให้เฮาเป็นธรรมะสอนให้เฮาความทุกข์หรือว่าความสุขนี่สามารถ เป็นครูสอนให้เฮาได้ในทุกๆเรื่อง เวลาคนเฮาที่เจอความสุขนี่เฮาอย่า ไปหลงระเริงนะจ๊ะพี่น้องอย่าไปยึดติดอย่าไปหลงเฮาต้องมีสติ เวลามีความทุกข์ก็คือกัน มีความทุกข์อะอย่าไปจมปลักกับความทุกข์ ให้ เรียนรู้แล้วก็ให้มันเข้าใจในความเป็นธรรมดาของทุกสรรพสิ่งเนาะจ้ะ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้บ่มีหยังแน่นอนดอก ตอนนี้มาดามก็ขายไปเรื่อยๆซะก่อนอนาคตภายภาคหน้าก็ยังบ่รู้ ทำสิ่งใดไปแล้วเฮาสบายใจเฮามีความสุขแล้วก็สนุกกับสิ่งที่เฮาทำก็ถือว่าโอเคแล้วนะจ๊ะ เอ้าสำหรับคลิปนี้มาดามเองก็หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์สำหรับใครที่เขามารับชมสำหรับใครที่มีคำแนะนำหรือว่า อีหยังสงสัยอยากสิถามก็ สอบถามมาดามได้ สำหรับคลิปนี้มาดามก็ต้องขอจบไว้
เอากาแฟเย็นไหมจ๊ะ
จ้าจ้ะแค่นี้ก่อน สวัสดีจ้า